สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้พามาชมตลาดค่ะ นี่ดอกกระเจียว
เดียวกันละ10 บาท
ดอกกระเจียว เด็กเหนียว
แม่
ไป
จ๋าทำไมมา
นี่อึ่ง
เอามากินแน่นแล้ว
ข้าวใหม่นิ่ม
ข้าวใหม่นิ่ม
โล20 บาท มาตลาดค่ะ อันนี้ก็ ข้าวเหนียว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันนะคะ ดูตลาดค่ะ ตลาดเช้า ที่อำเภอหนองสองห้องนะคะ วันนี้เรามาตลาดเช้าเจ๊ตุ่มก็ได้ของเยอะแยะเลย มีใบเตยมีน้อยนา
อันกระชายนั่นนะจะว่าบ่ได้กรอบ จะกรอบมันคะ
เอ็ดที่ว่าขายได้ บ้าที่โตมันอยากตายดิคนเนี่ย
ขายของ
แต่จากนี้สำหรับไอ้สำหรับพี่ล่ะ
ผลไม้ พุทรา
โลละ3 5 3 โลร้อยเลย แค่ไปป่าดอก
ตู้อึ่งก็มี อันนี้อึ่งค่ะ อึ่งอึ่งอึ่ง ปลา
มัน20ค่ะเลือกเสน่ห์เลยบักบก10 บาท อันนั้น10 บาท อันนั้น10 บาท อันนี้20ใส่ทุกอัน ใส่ทุกมันจ้ะ อันนั้น10 บาทได้ เลือกเสน่ห์เลยค่ะ เป็นพวง พวง20จ้ะ
ปลาหมอขายไง
สองตัว50 บาท
อ๋อสองตัว50
สุกแล้วมื้อนี้ท่านสุก แพ็คคู่ อันนี้ตัวเดียว ตัวใหญ่40เพิ่นเอาแล้วล่ะสองตัวนี้
ตัวละ2 บาท
ต้นดาวเรืองค่ะ
อยากได้ไหม
อยากได้ก็เอาจ้า
เอาจักหาต้นเลยยาย หาต้น
จ้า เอายังจ้าเอาที่มาเลยแม่ค่ะ
พี่น้องจะซื้อดาวเรืองก่อน
จ้า มันพ่อปลูกลงขี้ดินแล้วมันเลยมีกัน
ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ